สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับเนาะ ก็เพิ่งกลับลงมานะครับ จากสวนยางนะ ภูหลวงนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ เวลาประมาณตี 3 ครึ่งนะครับ บ่าวปุ้ยก็ได้ขึ้นไปทำการกรีดยางนะ อยู่ที่ไร่ภูกระปาดนะครับ แล้วก็มองลงไปเนาะ มองไปที่ไร่ภูหลวงนะครับ เห็นไฟนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็เลยโทรมาบอกผมนะครับ <coughs> พอดีเนาะ มันเป็นวันที่ผมต้องขึ้นไปกรีดยางอยู่แล้วนะฮะ ปกตินี่ผมจะขึ้นไปตี 4 นะฮะ FC ทุกท่านเนาะ แต่บ่าวปุ้ยนะครับ โทรมาก่อนนะครับ ก็เลยขึ้นไปพร้อมกับลุงนินะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ ก็ไปทำการดับไฟนะครับเนาะ ก่อนที่จะดับไฟนั้น ผมก็ได้ทำการกรีดยางไว้ก่อนนะครับ <laughs> กรีดยางเสร็จแล้วก็พากันดับไฟจนถึงเกือบ 6 โมงเช้านะครับ เกือบ 6 โมงเช้านะฮะ FC ทุกท่านเนาะ ก็ลงมาทานข้าวแล้วขึ้นไปอีกนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ ผมก็ขึ้นไปต้องไปเฝ้านะ กลัวไฟเข้าสวนยางนะครับ ก็รอจนเจ้าหน้าที่นะฮะ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ แล้วก็หน่วยไฟป่าขึ้นไปนะฮะ ผมก็เลยทำการหยอดน้ำกรด แล้วก็เลยลงมานี่แหละนะฮะ โอ้ย ง่วงนอนมากเลย <laughs> นะครับผม ลุงนี่ก็นู่น ทานข้าว <laughs> หนาวมากเลยนะครับ พี่น้อง FC เมื่อคืนนี่ โอ้ย 16 องศานะฮะ เย็นเจ็บกระดูกเลยนะครับ ก็อุ่นใจหน่อยนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ หน่วยไฟป่านะฮะ ขึ้นไปทำการ เขามีเครื่องเนาะทุกท่านเนาะ มีเครื่องเป่านะครับ ก็ทำการดับนะฮะ ก็เฝ้าระวังอีกนะ FC ทุกท่านเนาะ มันมาทางนู้นนะ จากไร่สวนทุเรียนเนาะ มาถึง จะถึงไร่ผมเนาะ ก็เลยพากันดับก่อน เหลืออีกจุดหนึ่งนะ FC ตรงบริเวณไร่ลุงนินะครับ ตรงบริเวณป่าสวนมะขามเขาเนาะ ถ้าขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ ต้องเฝ้าระวังอีกนะครับ FC ทุกท่านเนาะ เหลืออยู่ 2 จุดนะ FC ก็ต้องดูนะ โอ้ ถ้าเข้าสวนผมปีนี้นี่หมดกันเลยนะครับ พี่น้อง นะฮะ ว้าย เจ็บตรงนี้ FC ผมคิดว่าผมเป็นคางทูม เจ็บมากเลยนะฮะ FC นี่ มันเป็นแข็งๆ อยู่นะครับ เจ็บนะฮะ FC โอ้ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เวลาเรากลืนน้ำลายนี่ มันจะเจ็บตรงนี้นะครับ เหนื่อยด้วย ง่วงนอนด้วยนะ ยังไม่อาบน้ำเลยนะครับ พี่น้อง ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับ ก็จะอาบน้ำนะ พักผ่อนก่อนนะครับ พี่น้อง <coughs> ก็เหนื่อยด้วยเนาะ ดับไฟนะฮะ ก็โทรลงมาให้เจ้าของสวนทุเรียนนะฮะ ขึ้นไปด้วยนะครับ เมื่อคืนช่วงเวลาตี 3 กว่าๆ นะครับ ก็เลยพากันดับนะฮะ อ่ะ มาดูหลังบ้านนะครับทุกท่านเนาะ ยังไม่ได้อัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้ชมเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็ได้นำรถไถนะครับ มาดึงนะ กอไผ่นะฮะ สามกอออกนะ ดูครับพี่น้อง ต้นทุเรียนผมนะ โอ้ย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ดึงกอไผ่ออกนะฮะ สองกอนี้มันออกหมดอยู่นะครับ สองกอตรงนี้นะฮะ มันออกหมด แต่กอนี้นะฮะ มันไม่ออกนะครับพี่น้องนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวหายามาฆ่านะฮะ เพราะว่ามันขึ้นมาติดแดนเนาะ มันจะยากไปหน้านะฮะ <laughs> ก็เลยตัดปัญหานะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะครับ พี่น้อง FC แม่ยายก็แบ่งให้ผมอีกนะครับ พี่น้อง นู่น เห็นไหมหลักที่ผมฝังนะครับ ก็มาถึงเนี่ยกอไผ่นะครับ เนื้อที่ไม่ถึงงานนะครับ พี่น้องเนาะ ผมจะทำการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ บริเวณหลังบ้าน เพราะว่า <laughs> เห็นไหม ผมปลูกนะฮะ พริกตรงนี้เนาะ มันติดบ้านเกินไปนะครับ FC มันใกล้บ้านเกินไปนะครับ ก็เลยขอแม่ยายนะฮะ แม่ยายกับพ่อตาก็เลยแบ่งให้อีกนะ FC นี่ เดี๋ยวจะทำการเผากอไผ่ออกก่อนนะครับ ก็จะปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูก พืชผักสวนครัวต่างๆ เนาะ เห็นไหมพี่น้อง นี่ หอมนะครับ ก็เริ่มสวยแล้วนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ <laughs> แป๊บเดียวนะครับ โอ้ ถ้าเราถอนไปขายนี่ 10 บาทนี่ พี่น้อง FC นิดเดียวนะครับ 10 บาทนี่ นะ 10 บาทนิดเดียว ก็จะปลูกไว้ให้ทางแม่มาต่อยเนาะ เขาเอาเข้าไปขายในบ้านนะครับ เพราะว่าน้ำเราก็นี่ อยู่ใกล้เองนะครับ นะฮะ ผมจะลงพริกลงผักพวกนี้แหละนะครับ นี่ผักพวกนี้แหละนะฮะ นี่ หลังบ้านนะครับ เอาเคลียร์ทำความสะอาดนะ ดูโล่งดีนะฮะ <laughs> เอากอไผ่ออกแล้วมันก็ดูโล่งเนาะ เดี๋ยวบริเวณริมนะ เขตแดนนี้นะ ผมจะปลูกยางนะครับ ปลูกยางสักแถวหนึ่งนะ FC ปลูกยางแถวหนึ่งนะครับ ไปถึงกอไผ่นี่ก็น่าจะได้อยู่ห้าหกต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปลูกนี่ไม่ได้นะครับ พี่น้อง FC เพราะถ้าสวนยางแปลงนี้ใหญ่นะครับ เราจะปลูกอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราจะปลูกผักปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยนะครับ เราก็ต้องตัดปัญหานะ ยางเขานี่ 3 ปีแล้วนะครับ เราต้องตัดปัญหา เขาปลูกยางเราก็ปลูกเป็นแถว แถวหนึ่งก่อนนะ FC หงำของเราไม่เป็นไรนะ ขอแต่อย่าให้ของเขาหงำนะครับ นะ ปลูกไว้นะ FC นี่แถวหนึ่งนะฮะ ไม่แน่อาจจะปลูกไปถึงกอไผ่แล้วก็ไปตามนู้นเนาะ น่าจะได้หลายต้นอยู่พี่น้อง FC นี่หลังบ้านของผมเนาะ มะม่วงนะฮะ สวนมะม่วงก็ดูพี่น้องกำลังสวยนะครับ ลูกมันไม่ดกเท่าไหร่นะ FC เพราะว่าลมมันแรงมากเลย นี่ครับ มะม่วงนะครับ ด้านในนี่ดกดกอยู่นะ เป็นเยอะอยู่นะฮะ นี่มะม่วงพันธุ์อะไรเนาะ โชคอนันต์นะ ใช่หรือเปล่า ประมาณนี้แหละพี่น้อง โชคอนันต์นะฮะ สุกนี่โอ้ย กินลูกสุกมันนี่หอมนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ นี่ ตอนแรกผมว่าจะทำการดันทิ้งนะ <laughs> ก็เอ้ย เอาไว้ก่อนนะ มันยังไม่ตายนะฮะ FC ก็จะดันนะ มาถมตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็ปล่อยโล่งนะฮะ เอา โอเคครับพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ